แล้ววันนี้กิฟมาแจกโค้ดส่วนลดให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนช่อง GiftPanitta นะคะ กลับมากับคอนเทนต์รีวิวของที่กิฟชอบใช้อีกแล้วค่ะ วันนี้กิฟจะมารีวิวแบรนด์กระเป๋าเป้ใบโปรดของกิฟนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Gaston Luga ค่ะ Gaston Luga นะคะ เป็นแบรนด์จากประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งเขาโดดเด่นในเรื่องของการใช้วัสดุที่แบบมาจากธรรมชาติ แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งกิฟได้เคยทำรีวิวกระเป๋าของแบรนด์ Gaston Luga ไว้แล้ว แต่ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเนาะ นี่คลิปนี้เลย กิฟจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถไปดูย้อนหลังได้เนาะ แต่วันนี้ค่ะกิฟจะมารีวิวแบรนด์ Gaston Luga แต่ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งค่ะ นี่คือรุ่นนี้นะ Splash ทู นะคะ ซึ่งกิฟบอกก่อนเลยว่าแบรนด์ Gaston Luga เนี่ยเขาโดดเด่นในเรื่องของการทำแบบกระเป๋าสไตล์มินิมอลนะคะ ที่เหมาะกับเนื่องในทุกโอกาสเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเที่ยวเนาะ การทำงานหรือว่าน้องๆที่เรียนหนังสืออยู่นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลย เดี๋ยวกิฟจะมารีวิวให้ดูว่าฟังก์ชันอะไรบ้างที่เขาตอบโจทย์ในเรื่องเหล่านี้เนาะ ซึ่งอย่างที่กิฟเคยบอกกิฟเคยใช้อีกรุ่นหนึ่งมาแล้ว แล้วปรากฏว่าถูกใจชอบมากๆ แต่ตอนนั้นอ่ะมันเป็นกระเป๋าผ้าเนาะ แต่ตอนนี้กิฟย้ายมาอยู่ประเทศอเมริกานะคะ เมืองซีแอตเทิลซึ่งเป็นเมืองที่แบบโอ้โหฝนตกตลอดเวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งปีเนาะ กิฟเลยมองหากระเป๋าเป้ที่แบบว่าสามารถกันน้ำได้ทั้งใบเลย ซึ่งรุ่น Splash ทู เนี่ยตอบโจทย์เรื่องนั้นมากๆนะคะ วัสดุเขานะคะทำจากแบบว่า material ที่แบบว่ากันน้ำเนาะ เนี่ยเดี๋ยวกิฟลอง test ให้ดูว่าหยดน้ำไปแล้วก็แบบไม่ซึมอะกระเด็นออกหมดเลย ไม่ว่ากิฟจะถ่ายแล็ปท็อปหรือของมีค่าในนี้ก็คือจะเขาเรียกว่าอะไรอะปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าของข้างในจะเปียกหรือเสียหายเลยเนาะ สีของกิฟนะคะคือสี Cloud Cream นะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด สิบสาม นิ้วนะคะ สามารถใส่แล็ปท็อป MacBook เนี่ยได้สบายๆเลยนี่มาดูกันที่รูปร่างภายนอกก่อนนะคะ นี่เลยอ่ะข้างนอกเนี้ยเขาจะมีซิปข้างๆให้สองอันเนาะ ตรงเนี้ยกิฟจะชอบใช้เวลาเดินทางขึ้นเครื่องบินอะไรเงี้ยสะดวกสบายมากๆ ซิปตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยกิฟก็จะใส่เป็นพวกแบบเอ่อ AirPods เนาะ เพราะเราอ่ะก็จะได้หยิบได้ง่ายๆ อ่า นี่ตรงนี้ใส่ AirPods นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งอ่ะกิฟจะใส่เป็นพวกแบบยาสีฟัน แปรงสีฟันหรือน้ำยาบ้วนปากนะคะ เพราะว่าเราอยู่บนเครื่องบินเดินทางเงี้ยก็จะแบบเออพกพาหยิบมาได้ง่ายๆ อยู่บนเครื่องเดินทางนานๆ ก็ต้องแบบเออมีแปรงฟงแปรงฟันบ้างเนาะ อืม นะคะ แล้วก็ ตรงนี้สายตรงเนี้ยเหมือนเดิมเลยค่ะว่าจะปรับได้หลายระดับมากๆ ถ้าเราใส่ของเยอะอะเราก็ไปแปะที่ระดับบนสุดเนาะ นี่ถ้าเกิดเราต้องแบบใส่ของตุงมากๆ แต่ถ้าแบบเอ้ยวันนั้นเราแบบมีของไม่เยอะ เราอยากให้กระเป๋ามันเล็กลง เราก็เลื่อนมาใส่ระดับที่แบบล่างสุดนี้เลยก็ได้นะคะ มีให้ปรับระดับได้ตั้งแบบโอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าระดับเนี่ยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขามีสายรัดตรงนี้ให้ด้วย ซึ่งตอบโจทย์มากกับการเดินทางนี่เลย เวลาเราขึ้นเครื่องเนาะ เราจะมี carry on luggage นะคะ คือตัวนี้ เราก็มีเป้หนึ่งใบง่ายมาก แล้วก็ เสียบนี้เลยจ้า ไม่ต้องกังวลว่าแบบเออเป้เราจะหล่นนะคะ นี่เห็นไหม ตอบโจทย์ นักเดินทางสุดๆนะคะ ชึบ นี่ ตาดา นี่นะคะ มาดูด้านในกันบ้างว่า เราอะสามารถจุของได้เยอะแค่ไหน อันนี้คือกิ๊บยังจุไม่เต็มเลยนะ เพราะว่ากิ๊บยังต้องมีเนี่ย เอ่อ ดี จี ไอ Pocket อยู่นะ ถ่าย vlog แต่กิ๊บไม่ได้ใส่ลงไป ก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ ด้านในเนาะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีแปะขยายของได้นะคะ ด้านในนี่เลย ตรงนี้จะมีช่องซิปเล็กๆนะคะ เนี่ยเราก็จะใส่มือถือ ตื้อๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบใส่พวกพาสปงพาสปอร์ตอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วเราก็จะมีเนี่ยใส่เสื้อหนาวหนึ่งตัวไว้อยู่บนเครื่องบินเราหนาวเราก็หยิบมาใส่ได้นะคะ เดี๋ยวกิ๊บก็จะใส่กระติกน้ำค่ะ พาสปอร์ตนะคะ กระเป๋าตังค์ กระเป๋ากระจุกกระจิกของผู้หญิงนะคะ ก็ใส่พวกแบบลิปสติกลิปมันอะไรอย่างเงี้ย เออกระจกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดว่าสาวๆทุกคนต้องมีหมากฝรั่งนะคะ เดินทางนานๆบางทีเราอาจจะแบบเออน้ำลายบูดได้นะคะ ก็เป็นตัวช่วยค่ะ แล้วก็ hand cream ค่ะ อยู่บนเครื่องบินเนี่ยเราก็จะแบบเอออากาศแห้งเนาะก็ต้องทานะคะ หรือบางทีก็จะแบบพกแมสไปด้วยแบบแมสบำรุงผิวอะค่ะ แมสหน้าเนาะ แล้วก็นี่เลย มีช่องสำหรับใส่แล็ปท็อปโน้ตบุ๊กของเรานะคะ ขนาด สิบสาม นิ้วใส่ได้สบายๆเลย ตาดา นะคะ ไม่ต้องกังวลด้วยว่าแบบเออจะเป็นรอยไหม เพราะว่าเขาก็มีตัวบุกันกระแทกไว้ด้วยนะคะ ซึ่งกิ๊บว่าใบนี้มันตอบโจทย์กิ๊บในหลายๆมิติมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางบนเครื่องบินเนาะ หรือว่าเดินทางแบบว่ากิ๊บไปเขาเรียกว่าอะไรอะ hiking อ่ะเดี๋ยวเอารูปให้ดู กิ๊บก็จะเอาไปด้วย แต่ hiking ก็จะไม่ได้ขนของเยอะหรอก ตอน hiking ก็จะแบบอ่ะใส่กระติกน้ำ ใส่เสื้อกันลมอะไรเงี้ย หรือเสื้อกันหนาวอะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนี้ รู้สึกว่ามันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะอย่างที่บอกมันกันน้ำ ตัวนี้มันดีมากๆ กิ๊บชอบมากๆ คือฟังก์ชันของการกันน้ำนะคะ แล้วก็ด้วยสไตล์ที่แบบว่ามินิมอลมากๆเลย เนี่ย มัน match กับการ เขาเรียกว่าแต่งตัวของกิ๊บมากๆเลยนะคะ เพราะกิ๊บเป็นคนที่ชอบแต่งตัวในการโทนสีประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ อืม ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยเป็น อีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่ารักแบรนด์นี้เลยนะคะ ถึงกับว่าต้องมีสองใบแล้ว แล้ววันนี้กิฟมาแจกโค้ดส่วนลดให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจแบรนด์ Gaston Luga นะคะ วันนี้ Gaston Luga เขาใจดีค่ะ แจกโค้ดส่วนลดให้กับเพื่อนๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ด้วยการใส่โค้ดนี้เลย GiftPanitta หนึ่งห้า นะคะ เอาไปลดกันเลยนะ ไม่ว่าจะซื้อกี่ออเดอร์ ออเดอร์ละกี่ชิ้น ยังไงก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โค้ดไม่มีวันหมดอายุนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพื่อนๆ ไม่ว่าจะแบบเอออยู่ที่ไทยหรือกิฟเองเนี่ย ตอนนั้นอยู่ที่ไทย แล้วก็อยู่ที่อเมริกาตอนนี้ ก็คือเขาก็ส่งให้เราหมดเลยนะคะ Worldwide Shipping ค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะ เรียกว่าเราใช้แบรนด์ที่แบบเอ้ยไม่มีขายในไทยอะไรเงี้ย ก็ยิ่งเท่นะแบบไม่เหมือนใคร แล้วก็chic cool เก๋มากๆด้วยค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้ละค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปดูที่เว็บไซต์ของ Gaston Luga ได้นะคะ กิฟจะแปะลิงก์ในเรื่องของการช้อปปิ้งไว้ให้ที่ข้างล่างนี้เลย สามารถไปเลือกชมไซส์สีสินค้าที่ชอบได้เลยเนาะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย